ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าหมดเนี่ย รสชาติมันจะจืดหรือเปล่า วันนี้ไปเที่ยวเกาะเกร็ดมานะครับ แล้วก็ได้ขนมไทยมา ซึ่งจะมีทองขจรอาลัววุ้นกรอบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าหมดเนี่ย รสชาติมันจะจืดหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองนั่นก็คือทองขจรนั่นเอง เราจะมาลองขนมทอง กลิ่นก็คือจืดมาก นี่คือทองขจรนะครับ ซึ่ง อุ๊ยเดี๋ยวนะ <laughs> ไม่ค่อยชอบเลย รสชาติไอ้ทองขจรนี่มันจะรสชาติแบบ มีสาบไหมเค็มเค็มเปรี้ยวแป้งวิ ดูนะฮะ ผมว่าอันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่รสชาติก็คือแบบขนมไทยนะฮะว่าเขาจะอร่อยในแบบของเขาเองนะครับ ต่อไปเราจะมาลองอาลัวนะครับอาลัวเรามีทั้งหมด3ชิ้นนะครับ นี่นี่นี่และนี่นี่ เราจะมาลองอาลัวปลาทองกันก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ นี่คือปลาทองของเรานั่นเอง ใครเคยกินแบบขนมเทียนขนมเอ้ยผมอธิบายไม่ถูกอ่ะเฮ้ยแต่มันอร่อยนะ นี่คืออาลัวดอกอะไรสักอย่างนะแต่ว่าสวยมาก เขาทำขนมแบบขนมไทยแบบเป็นขนมที่มีเสน่ห์และสวยอร่อย เว้ยน่าลองสุดๆ ต่อไปเรามาลองวุ้นกรอบ มันคือวุ้นตากแดดนะครับ ขนมไทยเป็นขนมที่มีเสน่ห์สุดๆฮะต้องไปลองเอง หวานแน่นอน คาดเดาได้นะฮะ หมด ข่าวร้ายฮะ น้องอยู่ด้วยกันได้ไม่นาน น้องกาวก็จะหลุดแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ติดไว้แถวๆนี้นะครับ เอาเป็นว่านี่คือขนมอะไรไม่รู้นะ ไปเจอที่เกาะเกร็ดมา ซึ่งมันเป็นชีสที่มีฟีลลิ่งแบบคุกกี้ นี่นะฮะ นี่เลย เรามาลองกันดีกว่านะฮะ เฮ้ยกลิ่นหอมแบบหอมชีสนมคุกกี้ แล้วเดาว่าต้องเปรี้ยวแน่นอน กินคู่กับนมฮะอันนี้อร่อย รสชาติที่เหมือนจะอร่อยกว่าด้วยซ้ำนะครับเนี่ย นี่คือคอนเดลิงราคาไม่ถึง100 บาทนะครับ เรามาดูกันว่ารสชาติจะสู้กันได้หรือเปล่า มันจะมีไส้นะครับ รสชาติที่เหมือนจะอร่อยกว่าด้วยซ้ำนะครับเนี่ย ไส้ข้างในคือแน่นมาก คอนเดลิงตลาดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย รสชาติถือว่าไม่แย่นะครับปารามนี่คืออะไรนี่คือซองจดหมายนะครับนี่ <laughs> ครัวซองแบนแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะโดนหนีบเข้าไปแล้วต้อง ปารามนี่คือครัวซองแบนนะครับ ทิ้ง กลิ่นเหมือนบุญน่ะ รีวิวขนมตาลกันนะครับซึ่งขนมตาลเนี่ยเราได้มาจากเกาะเกร็ดนะครับรสชาติเนี่ยรู้เลยว่าขนมตาลนี้เป็นขนมที่แบบ หอมหวานอร่อยแป้งสุดๆอันที่ได้เป็นขนมที่อยากลองสุดๆนะเพราะว่าเห็นแบบว่าตอนเดินแบบว่าตอนเดินแถวเกาะเกร็ดแล้วแบบว่าเห็นแล้วต้องจอดแวะถามเท่าไหร่พี่ได้มาแล้วขนมตาล หอมแน่ๆ หวาน ขนมไทยเนี่ยอธิบายไม่ค่อยถูกว่ารสชาติเขาเนี่ยจะประมาณแบบว่าหวานหอมกลิ่นเหมือนบุญน่ะ มันอาจจะเป็นกลิ่นของลูกตาลก็ได้นะแต่ว่าผมชอบอะแต่ไม่เคยแบบว่ารู้สึกเลยว่าพี่แกรสชาติยังไงแบบว่ารสชาติมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย